สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ เจอกันกับผมเหมือนเดิมปาล์มสามบาทห้าบาท ที่จะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีให้กับทุกท่านได้รับฟังกันนะครับ ในช่วงของ Blues Today นะครับ แน่นอนครับวันนี้เราก็ยังมีข่าวซื้อขายผู้เล่นมาฝากให้กับทุกท่านได้อัปเดตกันเหมือนเดิมนะฮะ ซึ่งก่อนจะไปติดตามข่าวในวันนี้ครับ ขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีอย่าง Suzuki Ertiga Smart Hybrid ครับ แรงท้าฝนกับราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียง หกจุดเก้าเก้า แสนบาท ตอกย้ำ เอ็ม พี วี ครับ สุดคุ้มค่าพร้อมขับฟรี เก้าสิบ วัน หรือผ่อนเริ่มต้น สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท มีจำนวนจำกัดนะครับ สนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ แล้วก็ขอบคุณเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาครับ สิงห์ยูสุเลมอนโซดา แล้วก็เรดเลมอนโซดา มีจำหน่ายแล้วที่ เซเว่น อีเลฟเว่น นะครับ ดูฟุตบอลหรือว่าอยากจะเดินทางท่องเที่ยวก็แนะนำมีเครื่องดื่มสิงห์เลมอนโซดาติดเอาไว้นะครับ จะได้สดชื่นนะครับ ข่าวที่น่าสนใจก็มีหลายเรื่องแต่ว่าก่อนที่จะไปพูดถึงทางเรื่องของเชลซีครับ ก็ต้องขอแสดงความยินดีกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ที่ผงาดคว้าสามแชมป์ได้สำเร็จนะครับ หลังจากที่เมื่อวานเอาชนะอินเตอร์มิลานไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ ได้ประตูจากโรดรีนาที หกสิบแปด นะฮะ ก็เป็นเกมที่แมนซิตี้ต้องบอกว่าสู้กับอินเตอร์ได้สนุกนะฮะ อินเตอร์นี่ไม่ได้เป็นรองเยอะแยะมากมายนะครับ แต่ว่าสุดท้ายแมนซิตี้ได้ความเก่าครับ นาที หกสิบแปด ครับ ประตูเดียวในเกมนี้ทำให้ซิตี้คว้าแชมป์ได้สำเร็จนะครับ ขณะเดียวกันครับ ข่าวที่น่าสนใจมีอะไรกันบ้างนะครับ เมื่อวานนี้มีบทสัมภาษณ์ของกุนอาเกโร่ครับ ออกมาพูดถึงเอนโซ เฟอร์นันเดสครับ เขาบอกว่านี่เป็นฤดูกาลแรกของเอนโซในอังกฤษครับ และแม้ว่าเชลซีจะทำผลงานได้ไม่ดีนักนะครับ แต่เขาแสดงให้เห็นว่าเขาพร้อมสำหรับงานนี้ในลีกที่ยิ่งใหญ่อันนี้นะครับ ผมคิดว่าภายใต้การคุมทีมของโปเชติโน่เนี่ยเขาจะทำผลงานได้ดีขึ้นไปอีกนะครับ ขณะเดียวกันครับ เมื่อวานนี้ซีเฟนจางครับ เอ่อ เจ้าของทีมอินเตอร์มิลานออกมาให้สัมภาษณ์หลังจากนัดชิงยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับ ก็เขาพูดถึงโรเมลูลูคาคูครับ เขาบอกลูคาคูเนี่ยรักอินเตอร์มิลานครับ ซึ่งนั่นมันก็ชัดเจนมากครับ เขาเป็นคนที่ยอดเยี่ยม แต่ลูคาคูยังมีสัญญากับเชลซี เราต้องรอครับ แล้วก็พูดคุยกับเชลซี เพื่อทำให้อนาคตของลูคาคูชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะครับ เมื่อวานนี้ก็มีหลายจังหวะของลูคาคูนะครับที่ผิดพลาดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปยืนบล็อก ลูกมง นะฮะของเพื่อนร่วมทีมนะฮะหรือว่าหมายโชคร้ายครับจังหวะมงเผาขนก็ติดเซฟเอเดสันนะถือว่าดวงแตกสุดๆสำหรับลูกาคูนะครับ ส่วนข่าวซื้อขายย้ายทีมเมื่อวานมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับก็เริ่มกันที่เรื่องแรกครับทางโปเชติโนออกมาเปิดเผยครับบอกว่าเขาสนับสนุนการตัดสินใจของเชลซีครับที่จะไม่ยื่นข้อเสนออีกครั้งให้กับดีลของมานูเอล อูกาเต้เพราะเชื่อว่าการจ่ายค่าเหนื่อยมากเกินไปเนี่ยอาจทำให้เกิดความขัดแย้งภายในทีมได้ครับอันนี้เป็นรายงานจากฟาบริซิโอ โรมาโนนะครับซึ่งจากรายงานก่อนหน้านี้ก็มีรายงานว่าเขารับค่าเหนื่อยประมาณสิบล้านยูโรต่อปีส่วนฝั่งเชลซีจ่ายแค่ สามจุดห้า ล้านยูโรนะครับ ขณะเดียวกันโรมาโนรายงานว่าเชลซีเนี่ยได้แจ้งพูลิซิชแล้วว่าจะให้นักเตะย้ายทีมได้ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับโดยเอซีมิลานได้รับแจ้งข่าวนี้เช่นกันแต่มีอีกหลายทีมที่สนใจนักเตะครับอย่างไรก็ตามอ่ะเชลซีมองไปที่การขายขาดเท่านั้นนะครับไม่มีการปล่อยยืมนะฮะ ขณะที่แมตต์ลอครับรายงานว่าเชลซียังคงรอคำตอบจากเอซีมิลานว่าจะเอายังไงกับดีลสิบห้าล้านปอนด์ในการดึงตัวรูเบน ลอฟตัสชีคครับเพราะดีลหยุดชะงักจากการที่มิลานเนี่ยไล่เปาโลมาดินีแล้วก็ทางเฟเดริกมัสซาร่าออกจากทีมนะครับก็ไม่รู้ว่ามิลานยังสนใจหรือเปล่านะครับเพราะว่าเจอปัญหาภายในเข้าไปนะฮะ ขณะที่ Sky Sport ครับรายงานว่าเอซีมิลานเนี่ยเหมือนจะเลิกสนใจรูเบน ลอฟตัสชีคแล้วครับหลังจากที่มาดินีแล้วก็มัสซาร่าอำลาทีมนะครับ ส่วนฝั่งของฟุตบอลลอนดอนครับรายงานว่าเชลซีเนี่ยเปิดโต๊ะเจรจากับเซาแธมป์ตันแล้วครับในดีลขอซื้อตัวโรเมโอลาเวียนะครับซึ่งข่าวเมื่อสักประมาณวันสองวันเนี่ยเขาก็บอกว่าลาเวียเนี่ยมีค่าตัวอยู่ที่ประมาณ สี่สิบถึงห้าสิบ ล้านปอนด์นะครับ ขณะที่สื่อดัชครับทางเทเลกราฟครับออกมารายงานว่าฮาคิมซีเยกเนี่ยเพิ่งไปเจอกับครินชี่พรอมิสครับที่รัสเซียซึ่งพรอมิสเองเนี่ยเพิ่งโดนคดีขนยาเสพติดครับทำให้อาแจ็กซ์เนี่ยเลิกสนใจที่จะดึงตัวซีเยกกลับทีมนะครับก็เดี๋ยวรอดูครับว่าจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่าซีเยกนี่ข่าวล่าสุดก็มีลีกซาอุที่ให้ความสนใจนะครับ ขณะที่ตุตโต้มาคาโต้ครับสื่อในอิตาลีครับอ้างว่าอังเดรโอนาน่าเนี่ยบรรลุข้อตกลงเบื้องต้นกับเชลซีได้แล้วนะครับแต่อินเตอร์มิลานเนี่ยเพิ่งบอกปัดข้อเสนอ สามสิบสี่ ล้านปอนด์ที่เชลซียืด ข้อเสนอเข้ามานะครับข้อเสนออาจจะดูน้อยไปหน่อยนะสี่สิบล้านยูโรแล้วก็เป็นสื่อจากตุโต้เมอร์คาโต้เพราะฉะนั้นดีลของโอนาน่าก็แหมต้องฟังหูไว้หูก่อนนะครับเมื่อวานนี้เหมือนสื่อของเชลซี ในหลายๆสำนักก็ชื่นชมโอนาน่าในการเล่นนัดชิงกับแมนซิตี้ว่าทำได้ดีนะฮะ ขณะที่ดีมาซิโอครับรายงานว่าหากเชลซียื่นข้อเสนอก้อนโตที่ สี่สิบสองถึง ห้าสิบเอ็ด ล้านปอนด์ในดีลโอนาน่าเนี่ยก็คงยากที่จะปฏิเสธสำหรับอินเตอร์มิลานนะครับ นอกจากนี้ครับเลอกิฟส์ก็ยังรายงานว่าเชลซีก็ยังพิจารณาไมค์เมยองผู้รักษาประตูของ เอ ซี มิลานด้วยนะครับสังเกตดีๆว่าเชลซีนี่เล็งประตูดาบิดรายาเนี่ยเงียบไปแล้วนะครับแต่ว่าเคสของไมค์เมยองกับอังเดรโอนาน่าสองประตูจากเซเรียอาเนี่ยเหมือนจะเป็นข่าวเชลซีนะฮะ ส่วนในอิตาลีเนี่ยข่าวจากตุตโตจูฟนะครับก็แน่นอนเขานำเสนอข่าวของยูเวนตุสเนี่ยลือไปเรื่อยเลยครับบอกว่าเชลซีและแมนยูไนเต็ดเนี่ยสนใจวอลเซสเซชนี่ผู้รักษาประตูของยูเวนตุสนะครับซึ่งก็ไม่มีที่มาที่ไปเลยฮะข่าวนี้แล้วก็เป็นสื่อเดียวที่รายงานเพราะฉะนั้นตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับ ส่วน The Times เนี่ยบอกว่าเลาตาโร มาร์ติเนสเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆของเชลซีในตำแหน่งกองหน้าแต่เรอัลมาดริดเนี่ยก็ต้องการนักเตะไปทดแทนคาริมเบนเซม่าเช่นกันนะครับซึ่งแน่นอนฮะว่าเลาตาโร มาร์ติเนสนี่ค่าตัวไม่ธรรมดาแน่นอนนะครับ ขณะที่เกาโชเมอร์คาโต้ครับรายงานว่าเชลซีต้องการให้เซซาเร่คาซาเดเนี่ยได้ลงเล่นใน Premier League ในซีซั่นหน้าโดยพร้อมจะปล่อยยืมให้ไบรตันหรือแอสตันวิลล่าไปใช้งานนะครับแหมใน ยู ยี่สิบ ในฟอร์มดีจริงๆน่าจะลองเก็บคาซาเดเอาไว้ใช้งานก็ไม่เสียหายนะครับก็ถือว่าเล่นใช้ได้นะฮะสำหรับคาซาเดนะครับ ขณะที่ Sky Sport ครับรายงานว่า เอ ซี มิลานเนี่ยให้ความสนใจในตัวของคานี่ชุอูเอเมกาครับกองกลางดาวรุ่งของเชลซีและพร้อมดึงตัวไปร่วมทีมด้วยสัญญายืมตัวนะครับแหมมิลานนี่ก็ชอบเด็กอังกฤษนะฮะได้โทโมริไปก็เล่นได้ดีแล้วก่อนหน้านี้ก็มีข่าวกับรูเบน รอฟตัสชีกด้วยนะครับจริงๆแล้วนี่ก็น่าน่าลองดูเหมือนกันครับว่าชูเอเมกาถ้าไปเล่นในทีมใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะฟอร์มดีหรือเปล่านะครับ ขณะเดียวกันเมื่อวานนี้ครับก็มีรายงานเป็น breaking news เข้ามาครับว่าแอสตันวิลล่าเนี่ยบรรลุข้อตกลงในการเซ็นสัญญากับยูริเตเลมองส์กองกลางของเลสเตอร์ซิตี้แบบไม่มีค่าตัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งถ้าใครหวังว่าเชลซีจะเซ็นฟรีกับเตเลมองส์หรือเปล่าอันนี้จบเรียบร้อยนะฮะวิลล่าเหลือแค่รอเปิดตัวเท่านั้นเองนะครับ ขณะที่ Sky Sport เยอรมันครับรายงานว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยยังคงพิจารณาดีแคนไรซ์ครับเป็นเป้าหมายลำดับต้นๆในการเสริมทัพในตำแหน่งกองกลางในช่วงซัมเมอร์นี้เหมือนเดิมนะครับ ส่วนฝั่งของฟุตบอลอินไซเดอร์ครับรายงานว่าทางแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยให้ความสนใจในตัวของ อนักเตะ นะฮะอย่างทางด้านของยอสโก กวาดิโอครับแล้วก็เริ่มมีการเจรจาเบื้องต้นกับไลป์ซิกแล้วด้วยเพื่อหวังดึงตัวมาร่วมทีมในช่วงซัมเมอร์นี้แต่ข่าวเป็นจากฟุตบอลอินไซเดอร์นะครับเพราะฉะนั้นก็ฟังหูไว้หูแล้วกันนะฮะสำหรับเรื่องนี้นะครับ อ่ะนี่เป็นข่าวที่นำมาฝากกันนะครับข่าวของเชลซีอาจจะไม่ได้เยอะมากแต่ก็อัปเดตนะฮะดีลของเชลซีกับเซชนี่อันนี้ก็ตีไว้เป็นลือได้เลยนะครับขณะเดียวกันเรื่องของไมค์เมยองแล้วก็โอนาน่ายังไงเราก็ต้องตามต่อไปส่วนเพื่อนๆมีความเห็นอย่างไรเรื่องของเซซาเดคาซาเดครับว่าเขาควรถูกปล่อยยืมให้กับทีมในพรีเมียร์ลีกหรือโปเชติโน่น่าจะลองใช้งานก็ลองคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะฮะแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ